เอาล่ะ พาคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งเรื่องราวของ BEM เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะฮะ แล้วก็โอ้โห
มาก
ตอนนี้ถือว่าเป็นหนังมหากาพย์จริงๆแต่ก่อนที่จะไปหนังมหากาพย์คุณผู้ชม
ๆค่ะ
ผมถามคุณผู้ชมกันตรงๆ ตกลงว่าเราจะมีรถไฟฟ้ากันเพื่ออะไร เราจะใช้ มีเพื่อระบบขนส่งมวลชนที่ดีขึ้นใช่หรือไม่
ค่ะ
แล้วมันควรที่จะมีการ เดินหน้า ได้รวดเร็วหรือไม่อย่างไรนี่คือคำถามที่เราถามกันมาโดยตลอด
ค่ะ อืม
รู้หรือไม่ครับว่าวันนี้เนี่ยเรามีรถไฟฟ้าอยู่ประมาณสัก 2-3 สายมีสายเทาเข้ามาแล้ว
ค่ะ
นะฮะ คือสายสีเขียวสายสีน้ำเงิน
อืม ค่ะ
สายสีเทา
ค่ะ
ที่เปิดใช้แล้ว
อืม
นะครับ สายสีทองหรือสายสีเทาผมจำไม่ได้ละสายน่าจะสายสีทองที่ไป ตรงแถว แม่น้ำเจ้าพระยาไอคอนสยาม
อ่า
นะครับ และรู้หรือเปล่าว่าณวันนี้เนี่ยเราจะมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองใช้ สายสีชมพูใช้ สายสีม่วงใช้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งสีเหลืองเปิดปลายปี 2566 สายสีชมพูเปิดปี
ค่ะ
2567 ก็คือปีหน้า
ค่ะ
สายสีม่วง นับไปนะฮะ 2570 จากนี้ก็อีก 6 ปี สายสีส้มปกติแล้วตามเป้าจะต้องเปิดปี 2572 อีก 9 ปี คำถามเรื่องสายสีส้มเนี่ยอยู่ เป็นอะไร คาราคาซังเนี่ยนับตั้งแต่ปี 2563 แล้ว ผ่านมาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ 2 ปียังไม่เซ็นสัญญา ประเด็นมันเกิดขึ้นจากการที่กรณีที่กลุ่ม BTS เนี่ยเขาไปฟ้องร้องเกี่ยวกับเรื่องของการที่เขา ไม่ได้ เห็นภาพว่าการประมูลนะครับอาจจะมีการล็อกสเปคได้มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะจากการที่อาจจะเอาเป็นเรื่องของเงินปกติแล้วเนี่ยนะครับเป็นตัวตั้งกลายเป็นมีเทคนิคเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย BTS เขาก็บอกว่าไม่พอใจและนี่ก็คือการล็อกสเปคแล้วก็กลับกลายเป็นเรื่องราวที่คุณชูวิทย์เอามาแฉเพิ่มเติมณขณะนี้ ให้คุณผู้ชมจับตาดูครับคุณผู้ชมครับมันมีอยู่2ประเด็นด้วยกัน
ค่ะ
ประเด็นแรกล็อกสเปคหรือไม่อย่างไรเมื่อวานนี้เนี่ยในฝั่งของ BEM นะครับโดยคุณพงศฤทธิ์ตันติสุวนิชกุลครับท่านเป็นกรรมการบริหารของบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนและท่านเป็นรองประธานกรรมการของช.การช่างแหละนะฮะผู้ถือหุ้นใหญ่ของตัวของ BEM เนี่ยแหละนะครับก็มีการชี้แจงตรงนี้เรียกสื่อมวลชน คมนาคมเข้าไป ชี้แจงและมีการตั้งคำถาม ประเด็นเหล่านี้ให้ตั้งคำถามประเด็นเหล่านี้
ค่ะ อืม
ประเด็นแรกเรื่องของการที่ล็อกสเปค คุณพงศฤษบอกแบบนี้ครับ การล็อกสเปคเนี่ยนะฮะเดิมเนี่ยคุณชูวิทย์บอกมาว่าล็อกสเปคนะต้องทำรถไฟฟ้าต้องทำอุโมงค์นะฮะ เนี่ยเขาเรียกล็อกสเปคแต่คุณพงศฤษบอกออกมาว่ามันไม่ใช่เพราะถ้าเกิดว่าไปดูเอกสารตัวของ RFP เนี่ยซึ่งเป็นเอกสารสำหรับการคัดเลือกเอกชนเนี่ยเขาบอกออกมาว่า มีพันธมิตร คือคุณสามารถที่จะมีพันธมิตรด้วยก็ได้คุณจะทำอุโมงค์แล้วไม่จำเป็นต้องอุโมงค์รถไฟนะฮะอุโมงค์ใต้น้ำอุโมงค์อะไรคุณก็เอามา ก็สามารถทำด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันก็ทำให้จริงๆแล้วเนี่ย เอกสารนี้เนี่ยมันทำให้เขาประเมินว่าจะมีคู่แข่งมากขึ้นด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่เขาพูดออกมา นี่คือกรณีแรก ส่วนกรณีที่บอกว่าเฮ้ยมันไปเปลี่ยนปรับปรุงเกณฑ์หรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยอันนี้ผมว่าคุณผู้ชมคงเข้าใจดีอยู่แล้วมีการชี้แจงในสภาหลายๆ ครั้ง ว่ามันผ่านเต็มไปหมดเลยนะฮะเมืองเก่าๆวัดพระแก้วนะแล้วมันเป็นใต้ดิน มันต้องเดินหน้า ให้เป็นนะครับมันต้องเดินหน้าแล้วต้องมีความสามารถพอสมควรอยู่เหมือนกันอันนี้รฟม.กระทรวงคมนาคมชี้แจงละสุดแท้แต่ละที่คุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่อย่างไร เอาล่ะอันนั้นถือว่าหนึ่งเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่จำเป็นที่จะต้องตอบให้ได้ ว่าเฮ้ย BTS เนี่ยนะ เขาเนี่ยขอเงินภาครัฐเนี่ย แค่ 9,000 ล้านบาท แบ่งเป็นการสนับสนุนของเงินโยธา 87,000 ล้านนะครับการให้เงินผลตอบแทนรฟม. 134,000 ล้าน เพราะฉะนั้นขอ9หลักก็ 9,000 ล้านบาท แต่ BEM เนี่ย ขอสนับสนุน 78,288 ล้านบาทเรื่องนี้ว่าอย่างไร คำตอบของคุณพงศฤษ นั่นก็คือว่า คือเขาทำก่อสร้างมานานนะคุณผู้ชมฮะ CK เนี่ยเดินหน้ามานาน ตามหลักเลยนะ ทำไม่ได้ มันทำไม่ได้หรอก
อืม
และสิ่งที่เราจะต้องดูกันต่อไปอันนี้ไม่ใช่คุณพงศฤษพูดนั่นก็คือว่าคุณผู้ชมครับ PPP มันคือการร่วมงานระหว่างภาครัฐกับเอกชน ที่ผ่านมาเนี่ย มี ที่ได้ PPP ไปแล้ว สนามบินอุตภเปา
ค่ะ
คำถามได้ PPP ไปแล้วทำหรือยัง รถไฟฟ้าเชื่อม3สนามบินจำได้ไหมกลุ่ม CP ที่ได้ไปนะฮะให้รัฐสนับสนุนประมาณสัก 117,000 ล้านเนี่ย ความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินเนี่ยได้ไปตั้งแต่นู่นปี62ต้นปี62ปีตั้งแต่ปี62เลยแหละ ตอนนี้ทำหรือยัง ก็ยังไม่ทำไงฮะ ไม่คุ้มเอาไปกักกันไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณพงศฤษสื่อสารผมเข้าใจได้ว่า เฮ้ย ถ้าจะทำกันจริงๆแล้วเนี่ย ต้องถามว่าไอ้เงินเสนอมันเสนอเท่าไหร่ก็ได้ แต่ทำกันจริงๆแล้วทำได้หรือไม่อย่างไร เขาย้อนกลับไปให้ดูก่อน สายสีเขียว
ค่ะ
สายสีเขียวภาคเอกชนลงทุนนะภาครัฐไม่มีการจ่ายสตุ้งสตางค์ค่าเงินโยธาเลย
อืม อืม
สุดท้าย BTS เป็นไงครับคุณผู้ชมครับ เข้าแผนฟื้นฟูนะฮะ เจ๋งฮะเข้าแผนฟื้นฟู
อืม
กระทั่งมีสายสีเขียวส่วนต่อขยายขึ้นมา คุณผู้ชม BTS ไม่ได้ลงทุน ใครลงทุน ภาครัฐไงรฟม.ลงทุนไงแล้วที่โอนให้กับกทม.เนี่ยนะฮะแล้วก็จะเป็นหนี้กันอยู่ประมาณสัก
อืม
60,000-70,000 ล้านนะขณะนี้ มันก็ไม่กำไร
อืม
ทุกวันนี้กทม.ไอ้คนที่แบกรับการก่อสร้างไปเนี่ย ก็ไม่กำไร สายสีเขียวเนี่ย 800,000 คนนะฮะต่อวัน เยอะมากนะครับ
อืม
สายสีน้ำเงิน ภาครัฐลงทุน
อืม
ภาครัฐลงทุน BEM เนี่ยแหละไปบอกว่าอ่ะส่งมาเดี๋ยวฉันเดินรถ
อืม
ให้ผลตอบแทนคุณผู้ชมฟังดีๆนะ 50,000 ล้าน
อืม
เอาตรงๆตั้งแต่ได้จนถึงทุกวันนี้ คือ BEM เนี่ยคุณอาจจะเห็นกำไรแต่มันกำไรจากทางด่วน
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นใต้ดินเนี่ย มันยังขาดทุนอยู่เลย
อืม
15 ปีผ่านมาแล้วนะฮะยังขาดทุน คุ้มทุนได้เมื่อไหร่นู่น 400,000 คนขึ้นไป
อืม
400,000 ถึง 500,000 คนขึ้นไป คุ้มทุนนะฮะคุณผู้ชมฮะ 400,000 น่าจะคุ้มทุน 500,000 น่าจะกำไร นี่ขอสนับสนุนแค่ 50,000 นะ
อืม
สายสีชมพูเอาล่ะ นี่ BTS ผู้เคยเสนอ 9,000 ล้าน 9,000 ล้านมันคือ 10% ของมูลค่า ประเมินนะฮะ
ค่ะ
10% ของมูลค่าประเมิน
อืม
ถ้าจำกันได้เนี่ยสายสีชมพูที่ BTS ได้ไปเนี่ย ขอเงินสนับสนุนโยธา 20,000 ล้านฮะ คำถาม อ้าวทำไมไม่ใช่ 2,000 ล้าน เป็น PPP
ค่ะ
นะฮะ เอาสีเหลือง ขอเงินสนับสนุน 22,000 ล้านฮะ
อืม
ค่าโยธาฮะ และไอ้จ่ายคืนให้กับภาครัฐเนี่ย นะครับราว152 ล้านบาท
อืม
คำถามอ้าว ทำไมสายสีชมพูสายสีเหลืองที่ทำได้ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ขอเงินสนับสนุนมากกว่าสายสีส้ม
อืม
แล้วสายสีชมพูสายสีเหลือง มันคือบนดิน
ค่ะ
ใต้ดิน ต้นทุนมันสูงกว่าสายสีส้มต้นทุนมันสูงกว่าไม่ใช่หรือ คุณพงศฤษเขาก็เลยบอกออกมานะฮะว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยหมายความว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย เฮ้ยทำผิดกระบวนการหมดเลยนะ ถ้าสมมุติว่าเจ้าหนึ่งเขาไม่ได้เอ่ยชื่อว่าคือใคร เจ้าหนึ่งที่ทำได้เนี่ย 9,000 ล้านบาทเนี่ย ทุกอย่างผิดกระบวนการกันหมดเลยนะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วเราต้องฟัง ว่า ไอโครงการทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนได้ใช้งาน
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ให้เขามาโกงกิน ไม่ใช่แล้วให้มาเกิดเหตุการณ์ต่อสู้อะไรกันแบบนี้
อืม
หลักๆเลยมันต้องดูว่าพื้นฐานเป็นไงและจะแก้กันแบบไหนอย่างไร นะครับเอาล่ะ นี่คือสิ่งที่เรากำลังจะสื่อสารให้กับคุณผู้ชม
อืม
ฟังเพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวติดตามดูกันต่อไปแล้วกันว่าในฝั่งของ BEM จะได้หรือไม่อย่างไรแต่มีคนถามแหละว่าได้หรือเปล่า BEM เขาบอกว่าถ้าได้ก็โอเคถ้าไม่ได้สมมุติ
อืม
ถ้าไม่ได้ มันก็ยังไม่ได้ลงทุนอะไร
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือนี่คือสิ่งที่คุณพงศฤษ
ชี้แจงอืม
กล่าว บอกออกมา อยากรู้ไหมว่า BTS ทำไมถึงกล้าเสนอ 9,000 ล้าน
อยากรู้ค่ะ
ถามว่าทำได้ไหม ผมไปสืบทราบมา ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอน BTS Gift กำลังรุ่งรุ่ง ทำได้ มีโอกาสทำได้ฮะคุณผู้ชมฮะ แต่ไม่ใช่หลังจากที่ BTS Gift ลง วิธีการทำง่ายๆคุณผู้ชมอ้าวบอกกับคุณผู้ชมตรงนี้แบบคร่าวๆก่อนแล้วกัน ขายเข้ากองทุน เอาเงินให้ภาครัฐ แล้วคุณผู้ชมอยากเห็นอะไรไหมผมให้คุณผู้ชมดูภาพ คนที่จะโดนเนี่ย นี่ฮะ BTS Gift ฮะสิ่งที่คุณผู้ชมกำลังดูภาพอยู่ ตอนแรกก็มา10 บาทแล้วครับแล้ว BTS Gift เนี่ยประเมินผิด ว่ารายได้จากค่าโดยสารเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนถูกสั่งให้ ลดมูลค่าการประเมินอ้าว พอลดมูลค่าการประเมินปุ๊บ ร่วงเลยฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับคำถามใครซวย ผู้ถือหุ้น BTS Gift ซวยไงเพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเมื่อราคามันก่อสร้างไม่ได้
อืม
มันก็ต้องใช้วิทยาศาสตร์ทางการเงิน แล้ววิทยาศาสตร์ทางการเงินที่ทำได้ง่ายที่สุดนั่นก็คือว่าเฮ้ยขายเข้ากองทุน คนซื้อกองทุนถึงน้ำตาตกอีกนะฮะ
อืม
13.70 บาทณขณะนี้ นี่คือสิ่งที่ ให้คุณผู้ชมเห็นภาพกันนิดหน่อยนะครับ
อืม